สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เตยมาเที่ยวเชียงใหม่นะ ก็เลยจะพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะคะ เตยมาพักที่ฮิมหมอกโฮมนะคะ ห้วยกุ๊บกั๊บนะ ทางขึ้นก็จะเป็นแบบอีเนี่ยอีถนนแดงๆอย่างนี้เลยนะ ที่เห็นในรูปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่ฮิมหมอกโฮมนี่เขาเปิดโซนใหม่นะ เป็นโซนบ้านโดมนะคะ ก็เลยมาประเดิมนะของเขาเขาเพิ่งทำเสร็จแบบหมาดๆเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิวเป็นยังไงบ้างมันเลิศมากอ่ะทุกคนวิวแบบร้อยล้านไหมเมื่อกี้คือทางขึ้นตอนแรกจะถ่ายให้ทุกคนดูแต่แบบไม่ไหวจริงๆมือเกร็งมากอันนี้ก็ทางขึ้นทุกคนดูดิชันมากแล้วก็ตอนแรกคือโซนนี้นะคะเนี่ยโซนนี้เป็นโซนเก่าใช่ปะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพักโซนนี้ที่เป็นบ้านโดมๆนะอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปนะคะเดี๋ยวจะพามาเป็นโซนที่ ทุกคนเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ตอนเช้าคือ มารับลมตรงนี้คือดีมากตอนเช้าก็คือมีทะเลหมอกด้วยนะ เนี่ยดูดิแอบติดคนอื่นเขาอะ แพนๆไปทางนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นห้องที่เขามีอยู่ก่อนหน้านี้นะคะนี่ก็คือขอคนที่เขาเข้ามาพักเข้ามาดู นี่ก็จะเป็นเตียง แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับห้องที่เรานอน โอเคก็ตรงนี้ก็จะแบบมาเป็นพวก information breakfast อะไรอย่างนี้นะคะ วิวดีมากทุกคนอยากให้แบบได้มา นี่สวย งั้นเดี๋ยวเราไปห้องเรากันดีกว่า ป่ะงั้นเราเข้าห้องกันเลยค่ะ นี่ห้องน้ำ เปิดให้ดู ห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้ ที่มี shower แล้วก็มีนี่ แต่ว่าที่ดูนั่นคือนี่เลยทุกคน อ่างจ้า วิวแบบร้อยล้านเดแต่ห้ามโป๊นะเพราะว่าคนข้างๆจะมองเห็น แล้วก็ มีนี้ให้นั่งด้วย นี่มานั่งแบบ อาบดงอาบแดดอะไรอย่างนี้นะ ตอนเช้าก็ดูทะเลหมอก สวย เสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันนะคะ แบบนี้ในห้อง <laughs> คือ นี่พยายามจะ ยังไม่ทำเละ ดู มันเลิศอะทุกคน ดื้อมากอันนี้ก็คือสามารถเปิดม่านได้นะถ้าเกิดว่าต้องการจะดูวงดูวิวอ่ะเดี๋ยวเตยไปเก็บของก่อนนะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมีกินชาบูนะคะของที่โรงแรมเขาเตรียมไว้ให้นะแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูห้องตอนกลางคืนนะทุกคนคือตอนนี้หกหลังมีเตยพักอยู่หลังเดียวนะคะมันก็จะมืดๆนิดนึงนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทุกคนไฟสวย นี่คือตอนนี้เรารอกินชาบูกันอยู่นะ สวยมาก ดือมาก ห้องจ้า แหม สวยเนาะ เฮ้ย ดีมาก นี่ถ้าแบบมีห้องข้างๆ ที่เขาแบบมีคนพักมันก็จะมีไฟนะ แต่ว่าตอนนี้เราคือโดดเดี่ยวผู้น่ารัก <laughs> ที่มาอยู่พักอยู่แค่ห้องเดียวเท่านั้น ไม่มีใครพักกับเราเลย มีแค่เรา วันนี้ นี่ข้างบนเขาก็เปิดไฟแล้วเห็นไหม สวย ให้ดูวิว ระหว่างรอกินชาบู วิวดีมากทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรารอชาบูมาเสิร์ฟนะคะ อากาศตอนนี้คือหนาวมาก ต้องแบบควักเสื้อกันหนาวออกมาใส่แล้ว เห็นไหมทุกคน ตรงนี้นี่น้องเขากำลังจะเอาชาบูมาเสิร์ฟให้เรานะคะ ที่ห้อง ชาบูมาแล้วทุกคน นี่ แบบผักแบบจุกๆ แล้วก็หม้อมีสองด้าน แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มให้มาเยอะมาก กะว่าต้องกินแล้วต้องหิวน้ำแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาต้มกินกัน ตอนนี้คือหมูยังไม่มารอแป๊บหนึ่ง อ่ะ หมูมาแล้วทุกคน เฮ้ย ดูดีไม่ใช่ย่อย สามจานไปเลยจุกๆ อ่า มีหนึ่ง โหเลิศนะทุกคน อ่ะ ไปไปกินกันค่ะ เดือดแล้วทุกคนเรามาใส่หมูเลยค่ะ เนื้อดีอยู่นะทุกคน งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
Morning ค่ะทุกคน นี่ตื่นมาตอนเช้า ตอนนี้ประมาณหกโมงสิบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวทะเลหมอกนะ สวยมาก ทุกคนดูสิ โอ้สวยมากๆเลยอ่ะ คุ้มแล้วที่ตื่นมาเช้านี้ อากาศดีมากๆ ตอนนี้ก็คือแบบเย็นแต่ก็คือไม่ได้หนาวเท่าตอนกลางคืนนะคะ แต่วิวคือดีมาก เดี๋ยวที่ ฮิมหมอกโฮมนี่เขามี breakfast ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สั่งให้เขามาเสิร์ฟไว้ตอนแปดโมงนะ คือเขามีให้เลือกระหว่างข้าวต้มกับไข่กระทะเตยสั่งไปอย่างละหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอเขามาเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เดี๋ยวขอไปนั่ง <laughs> ชมวิวกับเมาคีตาต่อก่อนนะ
Breakfast มาแล้วทุกคน น่ากินไหม ไข่กระทะและ ข้าวต้ม <laughs>
กินไปดูวิวไป
อืม เดี๋ยววันนี้ว่าจะเดินเข้าหมู่บ้านนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าในหมู่บ้านข้างๆเขามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปกิน breakfast ต่อกันนะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทางเดินนะ วิบากเวอร์ อันนี้คือทางที่เราจะเดินไป เสร็จแล้วพอเดินลงไปตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องเดินขึ้นกลับไปตรงนี้ เพื่อไปเข้าหมู่บ้าน <laughs> ปะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ อ่า ตอนนี้เราเดินพ้นมุมนั้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปแล้วก็ไปตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเนี่ยตรงวงๆนี้นะ อ่ะ ไปต่อค่ะ อ่ะทุกคนนี่เราเดินลงมาจากทางนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็มาเจออันนี้จ้า นี่อีสามียืนบัง ก็เป็นห้วยกุบกับคาเฟ่นะคะ นี่ เล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน community เนาะ แล้วก็จะมีแบบ มีร้านอยู่ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปทางนี้นะคะ นะ เดี๋ยวแวะไปดูคาเฟ่แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้มาถึงแล้ว ถึงร้าน เขาบอกว่าชื่อ มาลาบาร์กาแฟคั่วเองเตาถ่าน แล้วก็ นี่ราคา อเมริกาโน่ห้าสิบห้าหกสิบโอวัลตินมี white malt มีอะไรอย่างงี้นะ เผื่อใครอยากจะแวะมากินแล้วก็มีมะพร้าวด้วย ทุกคนได้แล้วน้ำมะพร้าว ห้าสิบบาท
เป็นคาเฟ่
ก็สดชื่นดีนะ อุ๊ย ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อค่ะ อ่า ตอนนี้เราเดินมาอีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้คือเป็นร้านคาเฟ่ใช่ป่ะ แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามเขาจะมีเหมือนแบบเป็นเหล้าบ๊วย <laughs> เดี๋ยวว่าจะกลับมาลอง อันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆร้านอาหารนะทุกคน เห็นไหม นี่ มีลูกค้ายืนอยู่เยอะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นลูกค้าด้วยเหรอ ยืนรอ <laughs> เดี๋ยวดูนะว่ามีอะไรขายบ้าง อ๋อ ก็เป็นพวกแบบขนมถุงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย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 เห็นไหมขนมถุง ตรงนี้ก็มีแบบลานกางเต็นท์เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ แอบเข้าไปดูซิลานกางเต็นท์เป็นยังไง ตรงนี้คือลานกางเต็นท์นะ เนี่ยเห็นไหมมีลานว่างๆอยู่ว่าน่าจะยังว่างอยู่ มีแค่ ตอนนี้มีเต็นท์แค่หลังเดียวนะ
ติดหน้าครับถ่ายแค่ตรงนี้ได้เนาะ
อันนี้นี่นี่อันนี้คือเหล้าบ๊วยนะ นี่น้องบอกว่าอะไรนะช็อตละห้าสิบบาท
เป็นบ๊วย
เอ่อ แต่ว่าช็อตละห้าสิบบาทนี้คือจะผสมกับ
เฮ้ยอร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อยเลยอ่ะอันนี้อร่อยเลยละ
อันนี้เธอกินไปเลยอันหนึ่งอัน คนละช็อต นี่เราคนละช็อตจ้ะ มาก่อน ชนะ นี่
ชิมเนื้อด้วยไหมคะ
รสชาติ
อ่าเตยเอาเนื้อด้วยไหมน้องถาม
อ่าขอบคุณ
ได้นิดนึงก็ได้ครับ
เนื้อจะแรงกว่าตัวนี้
ค่ะ
อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ แน่ น้องบอกให้กินเนื้อด้วยค่ะพี่ ไป ไปให้สุด
ไม่อยู่บ้าน
มาจ้ะ
ลงเฟซเที่ยวตลอดเลย
ลาบวย
อันนี้เขาทำงาน
ทำงานอะไรก็เห็นไปเที่ยวตลอดเลยลงเฟซ
อืม
เอาวันนั้นไปแม่ห้องสอนทำอะไร
ไปเที่ยวลาวด้วยเหรอ ใช่ไหม
ได้อยู่นะ
ไปลาวไปมาเลเหรอ
เฮ้ยอร่อยเลยล่ะ อร่อย
อืม
ไปเที่ยว
ไปมาเลเมื่อเดือนเดือนนู้นละค่ะเดือนก่อน
อืม
ก็ไปแม่ฮ่องสอนนี่ไปล่าสุด
อืม
พอดีไปกับพี่
<laughs> สีหน้าเดียวกัน เม็ดบวยคือแรงมาก จ่ายตังก่อน กลับห้องพักดีกว่าค่ะ
ใช่ไหม
ทุกคนเมื่อกี้ <laughs> เหล้าบวยก็แรงอยู่นะ คือ ไอ้ตรงน้ำไม่เท่าไหร่แต่ตรงเนื้อ แรงมากแบบ อือหือ สองคนคือแบบตาหยีเลยอะ ตอนนี้ก็เดินกลับห้องพักก่อนนะคะ ในที่สุดก็เดินกลับมาถึงที่พักแล้วทุกคน เหนื่อยมาก นี่ที่พักเราสวยไหม อีสามีเดินนำไปแล้วจ้ะ อ่ะแล้วคนนี้อะไรลูก คนนี้ คนนี้คืออะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็มา แล้วก็มานั่งเกาอยู่ตรงนี้ อ่ะไป ไปเลยไปด้วยกัน ไปลูกไปพักแล้วนะคะ วันนี้ตอนเย็นเรากินหมูกระทะกันนะ สงสัยเมื่อเมื่อวันที่จะจองที่พักอ่ะ อีสามีไปถามน้องไงว่ามีหมูกระทะหรือเปล่าอยากกินอะไรเงี้ย เพราะว่าที่พักเขามีแต่ชาบูใช่ไหม วันนี้เขาก็เลยจัดหมูกระทะมาให้เลยจ้า น่ารักมาก อ่ะ ตอนนี้เราพร้อมกินหมูกระทะแล้วนะทุกคน วันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะว่ากินอะไร เพราะทุกคนก็คงแบบเบื่อแล้วเนอะ เดี๋ยวก็จะกินหมูกระทะใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะแช่น้ำ นี่เปิดน้ำรอไว้แล้วเรียบร้อย ทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันที่สองนะคะ ก็ตื่นมาฝนตก ฝนตกแล้วมีลุงด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ สวยมาก เห็นไหม นี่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 เดี๋ยวเตยชี้ให้ดูนะ นี่ ลุงสวยมาก เดี๋ยววันนี้เราจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวลงรถรอบสิบโมงนะ ตอนขาลงนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่าทางมันวิบากขนาดไหนนะ แบบเพื่อนๆจะได้แบบตัดสินใจได้นะว่าเออจะมาไหมอะไรอย่างงี้นะ เผื่อใครที่แบบเมารถก็อาจจะขึ้นไม่ไหวนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยว
เราต้องทำเองใช่ไหม
เราแล้วถ้าโทรศัพท์หายต้องได้ไอโฟนสิบสี่นะ
เป็นสี่ถ่ายรูปสวยเลย
หรอ ราคาแรงมาก
เปลี่ยนใจไหมป้าป้านั่งได้ไหม เหยียบเท้า
นั่งหลังระหว่างครับข้างล่างมีกล้องอยู่ ข้างล่างมีกล้องอยู่
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างทางลงวิบากไหมเดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆให้ฟังนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ดูทางที่ขึ้นลงแล้วไหว ก็แนะนำให้มานะ เพราะว่าที่พักวิวดีมากๆ ส่วนเรื่อง service ของโรงแรม เออเขาก็จะไม่ได้เป็นเหมือน five star เนอะแต่ว่าน้องๆทุกคนก็คือมี service mind น้องก็แบบน่ารัก ถ้าแบบขลุกขลักอะไรหนูขอโทษนะคะ อะไรอย่างเงี้ย อาหารก็จะเป็นเหมือนแบบอาหารบ้านๆเนอะเป็นพวกแบบข้าวต้ม เป็นไข่กระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตอนกลางวันเขาก็จะให้สั่งคาเฟ่ที่เรามาจอดรถก็จะเป็นพวกแบบอาหารจานเดียวง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ข้อเสียมีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องน้ำร้อน คือ ไม่รู้เปิดยังไงให้มันร้อนแบบคง consistency อ่ะร้อนแบบตลอดอะไรเงี้ย บางทีมันก็ขึ้นก็ลงอะไรเงี้ย ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันเพิ่งเปิดด้วย แล้วก็เมื่อวานนี้พนักงานเขามาบอกว่า เอ่อไฟตรงไหนไม่ใช้ให้ปิด เพราะว่าเขาใช้โซลาร์เซลล์นะทุกคน ก็ตอนกลางคืนเมื่อวานมีแบบไฟดับอะไรเงี้ย เพราะว่าเปิดพัดลมไว้นะคะ ก็เลยรู้ว่าเออไฟมันดับอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อห้อง เรื่องห้อง คือห้องใหม่สะอาดดีมาก เสียที่ไม่เก็บเสียงเลย คือเหมือนใครคุยกันแบบพี่เขาอยู่บ้านใกล้ๆเราอะเราก็จะได้ยินหมดนะคะ ส่วนที่เหลือวิวเอยอะไรเอยคือดีมาก เดินลงมาเที่ยวตรงหมู่บ้านห้วยกุบกับคนตรงแถวนั้นก็น่ารักมากนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นรีวิวฮิม-Mok Homestay ทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เตยด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ